สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผมกับช่องสมปีอีสาน ช่องที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆครับผม มื้อนี้ ผมสิมา สอนพี่น้องครับอ่ามาสอน ในการเป่าแคนเบื้องต้นนี่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็มีแขกรับเชิญครับมีแขกรับเชิญมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับผม อ่าพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับอ่านายอาจารย์
อ่า อ่าอ่าอ่าพ่อแนะนำตัวจักหน่อยหนะครับอ่า
อ่าครับผมอ่าพ่อคำตันดวงคำผุย ก็นี่ก็นี่เป่าแคนมาตั้งแต่น้อยๆพอละไป
เออเป่าแคนมาจักปีแล้วพ่อ
โอ้ยเป่าแคนมาตั้งแต่ อายุสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
แม่น
ป๊าดจนเดี๋ยวนี้จักปี
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามสิบเอ็ดปีโอ้ยหกสิบปีเนาะ
ใกล้สิหมดลมแล้วล่ะ
ไกลเสียบ่ลงหรอบ่ พ่อหัดที่ไหนพ่อหัดตั้งไปหัดแคน
ที่แรกนั่น พ่อเป็นหมอแคนเนาะ
โอ้พ่อเป็นหมอแคน
อ่าได้เป็นหมอแคนมาโรงเรียนก็นั่งตักพ่อพ่อก็นับให้เป่า
ครับ
นับเป่าไปเป่ามาจักมันเป็นแต่ยามใดบ่รู้
โอ้เป็นเองโดยอัตโนมัติ
เป็นเองเป็นเอง
โอ้
ก็จับมือจับหยังใส่ล่ะให้นั่นใส่
ครับ ครับ
อืมแต่สมัยก่อนเพิ่นเอาปูนเด้มาแลดนี่เด้อคู่นี้เด้อลูกคู่นี้เด้อลูก้ซั่นนะ
โอ โอ้ครับเป็นจั่งซั้นเนาะ
อ่าทีนี้ก็เลย เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันก็บ่รู้ว่ามันเป็นตอนใด
เออเป็นโดยบ่รู้ตัวเนาะ
นั่นดอก บ่ได้รู้ตัว
เออโดยความเราเฮ็ดซ้ำๆเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดดู๋ๆเนาะ
เฮ็ด คือสนใจ
เออเราสนใจเนาะ
ถ้าเราสนใจแล้วมัน มันสิมันสิมักว่ามักแคนนี่เราสนใจมันก็ต้องมันต้องเป็นนะบ่ว่าผู้ใด
ครับครับ
บ่ว่าผู้ใดต้อง
รายแรกนี่พ่อเป่ารายใดเป็นก่อนรายแรก
ที่แรกนั่นเป็น
รายแรกสุดเลย
ไล่ที่ว่าอยู่ขอนแก่นนั่น มันสิเปิดสถานียามมื้อเช้าแห่งประเทศไทย
โอ้ ครับแห่งประเทศไทย
สถานีแห่งประเทศไทย ผส นี่ล่ะ มันสิไล่สาวหยิกแม่
สาวยิกแม่เนาะเอาไป
จำเลยมันม่วน
เอามันไปจะได้เอาพอสาธิตจักหน่อยสาวยิกแม่เออสาธิตจักหน่อย
สาวหยิกแม่เนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนที่เข้าสู่บทฝึกบทหยังเดี๋ยวเอาให้พ่อสาธิตเบิ่งจักหน่อยว่าสาวยิกแม่มันเป็นจังได
โอเคเดี๋ยวฝึก พิสูจน์หน่อยหนึ่งนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่น้องฟังเบิ่งเด้อครับพี่น้องไล่สาวยิกแม่
ล่าสายจิกแม่สกิดแม่นี่แหละครับเอา
อ่าไล่สาวยิกแม่เอา
เอาของสีเนาะครับเนาะ
อ้าว
ว่าฟัง
เอา
มันเป็นลักษณะนี้ล่ะ
เออเออเป็นลักษณะค่ายนี่เนาะสาวสาวยิกแม่เนาะ
โอ้ยมักหลายหลาย สาวหยิกแม่
โอ้ไล่สาวยิกแม่แค่นี้มันก็มีหลายๆเนาะหลายๆมันมีหลายมีหลายอะไรแน่ก่อน
มีมีมีลาย
เออ
สาวหยิกแม่ลายลมพัดไผ่
เออ เออ
ลาย แมงภูตอมดอกไม้
เออ
ลายน้อยลายใหญ่ลายสีสดนี่ล่ะมี
เออไล่หน่อยไล่ใหญ่ไล่ชุดชะแนนเนาะ
ลายสุดสะแนน
เออไล่เออไล่มีมีหลายๆเนาะ
ลายสุดสะแนน โอ้มีหลายลาย
หลายได้เนาะพี่น้อง
ลายอยู่หลายลายอยู่
อ่า บาดนี้ การฝึกเบื้องต้นเฮาเฮ็ดจังไดพ่อ การฝึกแคนเบื้องต้นเฮาเฮ็ดจังได
เบื้องต้นนี่เราต้องนับ นับเป็นคู่กัน
เออหาครูว่าเถอะไป
หาคู่กัน
แสดงว่าแค่นี้มันมีเป็นมันเป็นครูมันบ่
เอ้าเป็นคู่แต่มันบ่ได้คู่อยู่นำกันเด้
บ่ได้ซื้อกันแม่นบ่
บ่ได้ซื้อกันคู่
ห่วยแม่นบ่ผมนึกว่าแค่มันคู่กันซื้อกันบ่แม่นบ่
แม่น บ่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 มันบ่แม่น
บ่แม่นเนาะบ่แม่น
คือมันเสียงใหญ่ในกับน้อยมันสิคู่เดียวมันสิคู่กัน
โอ้คล้ายๆว่าพี่น้อง
นี่นี่คล้ายๆว่านี่
โอ้คล้ายๆว่าเป็นเป็นออกเทปเลยพี่น้อง
นี่ แม่นแม่น
คือคือเสียงคู่คือตัวตัวหนึ่งสิออกเทปหนึ่งตัวหนึ่งออกเทปต่ำตัวหนึ่งออกเทปสูงคล้ายๆจังซี่นะพี่น้อง
แม่น
อ่าใช้ครูมันอยู่ไสแหน่พ่อ
สมมุติว่า นี่มันเสียงน้อยเนาะ
อ่าครับ
นี่มันเสียงใหญ่นี่ มันมาเข้ากัน
โอ้ โอ้ โอ
นี่
้
มันมาเข้ากันปั๊บโลด้
โอ มันเป็นครูไผครูมันเนาะ
มันก็ลักษณะนี้คู่ไผคู่มัน
เออ คัน
เสียง
พี่น้องมันมันก็เป็นที่เป็นเรื่องอัศจรรย์ก็ว่าได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันตรงกันกับโน้ตสากลนี่พี่น้อง มันมีโน้ตสากลเป็นโน้ตสากลได้แค่
เนี่ย
ตามที่ผมศึกษามามันมันเป็นโน้ตสากลมันก็มีโดมีเรมีมีมีฟามีซอนมีลายมีที่คือกันมีโน้ตเจ็ดโตคือกัน
คือกันคือกันแต่ว่าสมัยก่อนบ่มีบ่จักมีแต่หัว
คือกัน เออมี
สมองใส่สมอง
มีมีได้จำเนาะ
มีแต่ความจำ
มีได้จำเนาะอ่าเพราะฉะนั้นครับเอาเฮามาเบิ่งพี่น้องคู่ที่แรก
เออบ่บ่มี เออ
คู่หนึ่งเอาคู่หนึ่งคู่ใดเอาเอาคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเด้อ
นี่ครับพี่น้องคู่ที่แรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับตัวใดแน่พ่อ
นี่มีตัวนี้เลยนี่ตัวตัวตัวสอง
อ่าโดเนาะโดนี่เนาะนี่โดเนาะโดเนาะ
โดนี่ตัวสอง
อ่าโดพี่น้องโดนี่ครับโดนี่โดอ่า
โด โด
โด
โด
อ่า นี่ครับเล่นี่พี่เล่เล่เล่ตัวใดเนี่ยพ่อตัวใดเนี่ย
เล่ นี่นี่นี่ตัวนี้เล่ตัวหนึ่งสองสาม
อ่า อ่านี่ อ่าท่านนี้ดิ
ทางนี้ก็หนึ่งสองสามเหมือนกัน
อ่าครับนี่ครับพี่น้องเล่นั่นนี่เล่นี่เล่พี่น้อง
อ่านี่เล่เล่
อ่าอ่าต่อต่อไปมีครับมี อ่ามีมีตัวใดเนี่ยพ่อตัวใด
มีหนึ่งสองเด้อทางนี้หนึ่งสี่
อ่า อ่า
หนึ่งสี่
อ่า อ่า อ่ามีต่อไปฝ้า
ฟ้าเนาะฟ้าเนาะนี่
เออเออ
มีสองตัวครั้งเดียว
ทางเดียวกัน ทางเดียวกันเป็นบ่ฝ้านี่
นี่ อยู่หมองเดียวกัน
ทางเดียวทางเดียวกันเนาะโอ้อ่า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 ต่อไปครูครูซ่อนซ่อนซ่อน
ต่อไป ซ่อน
อ๋อซ่อน
สามหนึ่งสองสาม
เออ อ่าทางนั้นเท่าไหร่
ทางนี้ก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่
อ่า โอ้โอ้ตัวนี้ ซ่อนนี่เสียงเดียวกันเนาะ
เสียงเดียวกันมันเสียงเดียวกันเพราะว่า
ตัวเออบ่บ่ต่ำกับสูงเนาะตัวนี้
บ่บ่บ่
อ่าครูต่อไปครับล่า อ่าได้นี่ครับได้เอ้
นี่ล่ะเด้อนี่เด้อ
นี่อ่าทางไหนทางเดียวกันแม่นบ่นี่
เออเท่ากันนะหนึ่งสองสามสี่นี่ก็โป้
อ่าอยู่ อ่าทางโผทางนี้
ไม่โป้ย
นี่ล่าพี่น้อง อ่า อ่าต่อไปที่ครับเสียงเสียงสุดท้าย อ่าตัวไหนครับตัวไหนที่
นี่ตัวนี้
โอ้ที่เนาะ
จากนี่มาสี่
อ่าที่
จากนี่หนึ่งหนึ่งสองนี่เด้อนี่เด้อนี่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 
อ่าสองเนาะ อ่า
ที่เด้อ
อ่านี่ครับ
เนี่ย
นี่ที่โดเรมีฟาซอลลาที่เนาะ อ่า
อ่าอันนี้
เฮาก็ฝึกไล่เนาะพ่อเนาะ
ฝึกฝึกฝึกไหล
ไล่ ขึ้นไปโดเรมีฟาซอลลาที่เนาะ
เออเดี๋ยวนี้ เออเฮาสิฮู้จังซี่ล่ะ
อ่า
นี่มันสิเป็นครูไผครูมันเด้
เออ โอ้ครับมัน
อย่าไปให้มันคนละครูมันสิเสียงมันสิ
ครับ
บ่มันชี้กันปั๊บโลดล่ะ
โอ้ เออเฮาก็ฝึกไล่ขึ้นไล่ลงไล่จากช้าๆก่อนเนาะ
เออไล่ขึ้นไล่ลงแม่นแม่นแม่น
ช้าก็ค่อยไวขึ้นไวขึ้นไล่ขึ้นไล่ลงให้คล่องเนาะ
ครับ
บาดนี้การใส่ลมเฮาใส่แนวใด
ลมนี่
เออ
มันหนึ่ง ลมเฮาดี
ครับ
แล้วก็มันสิเกี่ยวกับลิ้นนำเด้พี่น้อง
โอลีนบ่
โอ้ยมันเกี่ยวกับลิ้นนำเด้ตัวนี้
เอาแม่นบ่ครับ
ลิ้นตวัด
โอ
เนี่ย้ นี่มันลิ้นมีตลาดจังซี่โอ้ย
อ้าวแม่นบ่ โอ
นี่
้
นี่ก็ใส่กับลิ้นเด้นี่
โอ้แส
นี่
แสดงว่าสำเนียงนี่อยู่ที่ลิ้นแม่นบ่พ่อ
อยู่สิลิ้นอยู่สิลิ้นตวัดไปตวัด้มาซ่าเร็วอยู่กับลิ้น
โอ สำเนียงสำเนียงสังวาสที่สาสิไว้อยู่
คันสมมุติว่าบ่มีบ่ใส่ลิ้น มันก็จะใส่ลิ้นมันก็บ่อย่างนี้
โอ้โห โอ้มันเป็นจั่งซี้แม่นบ่
เออคันใส่ลิ้นก็จะ
โอ้
มันสิใส่ลิ้นลิ้นมันสิตวัดห้น้าตวัดหลัง
โอ ครับ
ซ่าค่อยค่อยซ่าอยู่กับหันแล้วก็ลมเฮา
โอ้แสดงว่า แสดงว่าไวช้าสำเนียงสังวาสนี่
เออไว้สำเนียงสังวาสมัน
อยู่ที่ลิ้นอยู่อยู่
อยู่กับลิ้นอยู่กับลิ้น้
โอ ผม
คันสมมุติว่าบ่มีลิ้นมันก็สิไปซื่อๆของมันนี่เป่าไปเป่าออก
โอ้ผม โอ้ผมเข้าใจว่าปอขอบ่ออกสื่อจั่งซี้
เออ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวนี้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้จังหวะอืมเออ้สมมุติว่าบ่มีลิ้นบ่
โอ โอ้ โอ้
จั่งซี้ล่ะมันก็ไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้บัดนี้บัดนี้เราสิฝึกจั่งใดเราสิวิธีการฝึกทีแรกนี่
ฝึกลิ้นมันก็บ่ยาก
เออเราฝึกจั่งใดขั้นแรกการการใช้หันลิ้นนี่เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเราสิเป่าเป่า
มันก็ อยู่กับลิ้นเราเนี่ย โรเรโรโรโรเรโรโรโรนี่ลิ้นกับลิ้นเรา
เออ เออ
อยู่กับลิ้นเราฝึกลิ้นเรา
เออ
ตัวตัวลิ้นน่ะมันตวัดหน้าตวัดหลังตวัดเฮ็ดตวัดเอา
อืม อืม
มันสิค่อยเป็นเองดอก
เออ
เราพยายามบ่มันค่อยเป็นเอง
บัดนี้ลมลมนี่เรามันเกี่ยวกับลิ้นสัมพันธ์กันบ่
ลมเกี่ยวคือกันจังหวะมันก็มีจังหวะเป่าเป่าแคนต้องมีจังหวะจังหวะลมขึ้นลมค่อยลมแรงจั่งซั้นนะ
อืม อืม
เวลาเราเป่ามันสิมีจังหวะของของกับลิ้น
ครับ อืม แต่ว่าสิสิ
มือก็ไปนำกันล่ะมันก็พอๆกันนี่ล่ะ
ครับ แต่ว่าเริ่ม เริ่มแรกนี่ต้องต้องหัดเป่าเข้าเป่าออกให้มันเป็นก่อน
โอ้ก็เป่าซะก่อนแหละเนาะหัดซะก่อน
เออ เป่าซะก่อนเป่าเข้าเป่าออกเป่าออกก่อนบ่
เป่าซะก่อนเป่าเข้าเป่าออก
สูบเข้าสูบออกนี่บ่
แม่น
เออเออสูบสูบสูบเข้าเป่าออกเนาะ
<laughs> สู้เขาสู้บ่ไหวเด้อ
สูบเข้าสูบออกสูบสูบบ่ได้เด้เนาะเออสูบเข้าเป่าออกก่อนเนาะเออพอพอเฮาของแล้วเฮาเฮาเฮาก็เริ่ม
ตาย ตายโอ้บ่ไหวบ่ตาย เออ เป่าออก เออ
เริ่มเริ่มเริ่มตัดลิ้นบ่
ดัดลิ้นดัดลิ้น
เออเฮาสิเอาจั่งใดจั่งซี้บ่
เอาจั่งซี้ล่ะ
หรือแนวใด
ลักษณะนั้นล่ะว่าสิบอกอยู่ในลิ้นอยู่ในลิ้น
เออ เออเออก็ประมาณเออ
เออแระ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 มันสิ
โอ้เนาะโอ้
คล้ายๆกันเลย เออเอาลิ้นเป่าใส่ให้ลิ้นเอานี่
เออ มันเป็นจั่งซั้นเนาะ
คันสมมุติจังหวะเขามันก็สิเป่าเวลานั้นเขาใช้แต่ลิ้นนั่นน่ะ
เออ
นี่ลิ้นมันสิ
โอ้เป็นลิ้นล้วนๆเนาะ
มันสิดัดลิ้นใส่ลิ้นลูกเดียว
ก็สิประมาณจั่งซี้อยู่บ่
แม่นแม่น
จั่งซี้บ่พ่อจั่งซี้บ่จั่งซี้อยู่บ่
เออเออ
ก็จั่งซี้เด้เนาะพี่น้องก็ผมผมคิดว่าเด้คือสิก็สิประมาณนะจั่งซี้บ่ประมาณจั่งซี้นะ
แม่นอยู่
เนาะ
อาจารย์เลาก็เป็นอยู่เดะ
เนาะนี่เนาะ
เลาเป็นแคนให้เลาลองเบิ่ง
เออเออประมาณนี้เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอาเดี๋ยวพี่น้องไปหัดเบิ่งเด้อนี่คือพื้นฐานการหัดแคนนะอันดับแรกเราต้องไล่ครูเป็นเนาะ
ไล่ครูก่อน
โดเรมีฟาซอลลาทีโดเนาะ
คันสมมุติว่ามันบ่คู่มันบ่ถูกกันมันสิเสียงแซดออกโลดดอกมันสิบ่เข้ากันเลย
เออเสียงเสียงจะบ่ถือกันเนาะ
เออคือจั่งซี้บ่ล่ะนี่มันบ่ถูกกันเดะนี่
โอ้โอ้บ่ถือกันเนาะเออ
นี่มันบ่ถูกกันนี่
ครับ
คันถูกกันแล้วมันจะนี่เห็นบ่ล่ะ
โอ้เป็นเสียงเดียวกันปั๊บโลด
เข้ากันมาโลด
โอ้เป็นเสียงเดียวกันปั๊บโลดเนาะ
นี่บ่เข้ากันเอ้อมันมันสิมันสิ
โอ ครับโอ้ เป็นจั่งซี้เนาะ
เสียออกมันบ่เข้ากัน
นี่แหละ นี่แหละพี่น้องพื้นฐานการหัดแคนหนึ่งเราต้องไล่ครูก่อนเราต้องไล่ครูให้เป็นก่อนอันดับแรกเสร็จแล้วก็สิจึงมาการใช้
แม่นขั้นแรกต้องให้เป็นก่อน
เออ
ลิ้นทีหลังก็ได้
เออนี่จะมาทีหลังหัดครูให้ได้ก่อนเนาะ
เอออาจโคซะก่อน
เออหัดครูหั่นน่ะจึงจึงจึงสิมาเป็นการใส่ลมการใส่ลมเนาะ
การใส่ลมใส่ลมใส่ลิ้น
การใส่ลมการใส่ลี แล้วก็สิต่อไปก็สิเป็นการลายเนาะลงลายนั่นลายนี่
ลงลายนั่นแหล้วบัดนี้
ลงลายเนาะครับนี่ล่ะพี่น้อง วิธีการฝึกแคน
มันสิเก่งเอง
อ่าถือว่าเป็นมูลมั่งเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เป็นมูลมั่งเนาะแคนนี่ต่อไปนี่
มูลมั่งของเฮา
เริ่มเบิดเลยพี่น้อง
หมดแล้วนี่หมดแล้วจักหน่อยปีหน้าจักสิได้คือบ่ได้
อ่าเริ่มเบิดเลยพี่น้องเริ่มเบิดเพราะนั้นฝากลูกหลานเฮาสืบทอด ผมก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะอนุรักษ์สืบสาน วัฒนธรรมประเพณีอีสานสิ่งนี้ไว้ดนตรีสิ่งนี้ไว้เนอน
อีสานของเฮา
อ่ามีมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ซัวลูกซัวหลานเนี่ยพี่น้องเพราะนั้นให้พี่น้องซอยกันอนุรักษ์รักษาไว้เนาะ
แม่
ครับสำหรับคลิปนี้ ผมกับพ่อคำตัน ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ
ตามเด้อสิบ่ได้หลาย
เออเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาพอพี่น้องใหม่คือเก่านะครับเนาะ
แม่น
อ่าสำหรับคลิปนี้จากพี่จะต้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ